ทำไมอ่ะไม่จบอีกแล้วเหรอ
ได้ข่าวว่า
อืม
พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุล
ค่ะ
ได้ข่าวว่าพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทเกิดอาการฮึดฮึด
อืมอดีต หมายถึง
เพราะเพราะกรรมการสรรหาตัดบุคคลทั้งสองให้ตกตกสเปกอะตกคุณสมบัติ
อืม ค่ะ อ๋อถูกตัดตกคุณสมบัติ
บิ๊กเนมระดับศรีวราระดับมานัสวงศ์วาทถูกกรรมการสรรหา
ตัดตกคุณสมบัติ
ตัดตก คุณสมบัติ
ข้อไหนอืม
ขี้เกียจจะเท้าความ
นั่นแหละต้องไปดูต่อ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะพลตำรวจเอกศรีวราได้ข่าวว่าฮึดเป็นพิเศษ
อ่ะต้องจับตาดูต่อใช่ไหม
มันจะจบไหมเนี่ย
อืม
มันจะร้องกันไหมเนี่ย
อืม
มันจะร้องกันไหมเนี่ย
จะยาวไหม ครั้งที่แล้วก็ล้มไปแล้ว
จะจบไหมเนี่ย
อืม
จะจบไหมเนี่ย
จะได้ไหม กรรมการกสทชเนี่ยจะได้สักทีไหมอืม